แต่ตะกี้
ครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ป่ะเนี่ย
คนกินหมดแล้วไง
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบ
จีไม่กิน
ยี่แปดนะไงวัน วันเสาร์เนอะ
เสาร์
วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับ พวกเราก็มาบ้าน ครูน้อยนะครับครูสอนพระบาปมากๆ สอนพระ เออโบราณเขาตื่นนะสอนพระสอนเจ้า
อาจารย์
อาจารย์นี่คนนึงสอนด้วยกัน
อาจารย์อะไร
โนสอนจริง เออ เออ
อาจารย์น้อยครูตื่นท
อ่านี่ตอนนี้เรากำลังทานอาหารกันนะครับเช้าข้าวต้มข้าวต้ม breakfast breakfast
เออเออชื่อคุณน้อยคนเนี้ย
อืมคุณน้อยคุณน้อย
ไม่มีแถบนู้นเดี๋ยวโดนเท
ำเอาเอาของ
อ้าวคุณน้อยคุณน้อยรายงานตัวหน่อย
เอาของตื่นทำ
อันนี้เป็นสบายดี
ไป
อันนี้อยู่สปปลาว
ชื่อ
อันนี้ชื่อ
ตื่นทำ
ชื่อน้อย
ชื่อจริงมีชื่อจริง
ไทยเลิง
ให้ตรงๆ
อะไรเนี่ย
ไทยเลิงคำพาพงผ่าน
โอ้ ก็ที่นี่เขาเรียกบ้านอะไรเนี่ย
บ้านปากซอน
ปากซอนนะ
เป็นอำเภอชนะสมบูรณ์ เป็นชายแดนระหว่างอันนั้นอำเภอปากเซกับชนะสมบูรณ์
อืม
ก็คือจะเป็นอยู่ในแขวงจำปาสัก
อืม
ถ้าขึ้นไปเลยก็เป็นทางที่จะไปขึ้นนครหลวงเวียงจันทร์
ใช่
อ่าเป็นภาคภาคเหนือ อันนี้ลงไปใต้ก็ไปดีผีคอนพระเบงที่เราไปเมื่อวาน
เมื่อวานนี้นะ
ก็คือลาวใต้
เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนต่อเนี่ย
วันนี้เราจะไปที่ปากช่องที่ราบสูง
ที่ว่ามีโหนตะลิงกันนะ
โหนสลิง
อืมเดี๋ยวจะไปกินกาแฟสักหน่อย
อ่าไปกินกาแฟที่โหนสลิง
อืม ไอ้แล้วเรามากันได้ยังไงเนี่ยสาเหตุ ตอนนั้นนะมันนะครูน้อย ครูน้อยครูน้อยไปอยู่ ไปอยู่เชียงใหม่มา
อ่ะไปอยู่เชียงใหม่มาแล้วก็มี
นี่
สองท่านที่เป็นพ่อเป็นแม่อยู่
เนี่ยนะโอ้โหเอ้าพ่อแม่รายงานตัวหน่อย
เป็นพ่อเป็นแม่อยู่
เออเนี่ยนะ พ่อบุญธรรมไอ้แม่บุญธรรม
ก้มหน้าก้มตาไม่พูดเลยยัง
เอาแล้วนี่ล่ะจานนี่ล่ะจาน จานชื่ออะไรอ่ะ
เกี่ยวบ่ได้ไปนอน
สบายดี
สบายดีนะครับ
คำใบ
คำใบนะฮะถ้าเป็นบ้านเราก็ทองใบ
ยันมาจะเกียมเพื่อน
ใช่
ใช่ใช่ไหมทองใบทองใบ
โดยโดยโดย
ก็ทำงานด้วยกันทำงานตอน
เป็นผู้สอน
โดยยันมาจะเกียมเพื่อน
พระสงฆ์
พระสงฆ์นะ
ถวายความรู้ให้พระ
ต้องให้ความรู้นะ
ที่ให้สงฆ์
ตะโกนหัวเต้นทำ
สอนมันจะว่าผิดนะถวายความรู้แล้วกัน
ถวายความรู้ ครับเราก็เดี๋ยวเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เพราะว่าพวกเราได้มีโอกาสมา
เป็นยังไงอาหารแสบบ่อาหาร
แซ่บแซ่บใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อุ้ยลืมบอกพี่อาหารเมืองนอก
เออถามคนกันเออ
มีเชฟมาจากเมืองนอก
เนี่ยนะเชฟนะเป็นไงเชฟ
เพิ่งได้กินข้าว
เนี่ยนะ
อันที่ทำเสียงก็กินหมดนะ
มาที่สป
เอาแล้วนี่ล่ะ นี่มาจากไหนเนี่ย
หน่อยดุก
ทนายมาจากสิงห์บุรี
สบายดี
สบายดีเอาโน่นล่ะโอ้
เนื้อมาจากหน่อยดุก
มึงพูดภาษาลาวได้แล้ว
สิงห์บุรีชัยนาทเออ
พูดภาษาลาว
นี่ทนายมาจากสิงห์บุรี
สบายดี
สบายดีนะสบายดีพี่น้องเอาแล้วนี่ไกลเนี่ย นี่มาจากสุพรรณ
จำเมียไม่ได้พี่สบายใหญ่ค่ะพี่
มา มาจากสุพรรณ
มาจากสุพรรณค่ะ
สุพรรณนะอย่าเหนื่อยเขาได้ยินนะอายก็
ไม่งั้นไม่เป็นคนสุพรรณ
เออเอานี่นะ
ไม่ได้มาจากไหน
เนี่ยนี่คุณนี่คุณพี่นักบินนะครับ
มาจากนี่แหละไม่ไปไหน
นี่คนไล่สัญชาติเลย มีทั้งอีสานทั้งภาคกลาง ไปทั่วประเทศ เจ้าวินเจ้าวินนะครับ ก็เรามาร่วมทริปกันวันนี้นะครับ ก็มากันสี่วัน
ครบรอบ
สามคืน เดี๋ยวทำบุญ ครบรอบไง
ครบรอบทำบุญ
ทำบุญ
หาเรื่อง
อืม
พูดให้คิดไง
อืมก็อาหารอร่อยนะครับ มาที่นี่
มาที่นี่กูไม่ได้
ครูน้อย ครูทองใบ เอ้ยคำใบนะครับ
คำใบ
ที่นี่เขาไม่เรียกทองคำเหมือนบ้านไรบ้านเรานะครับเขาเรียกบ้านไรเขาเรียกคำก็เลยชื่อคำใบนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็ทองใบ
ต้มกุ้ยที่นี่มีแต่ข้าวต้มเครื่อง
อ๋อนี่แน่
ไม่มีข้าวต้มกุ้ย
เออ
ไม่ไม่มีกุ้ย
กุ้ยเราไม่มี
ไม่ไม่มี
เราไม่มีกุ้ย
บ้านเรานะเนี่ย
นี่ไม่มีกุ้ยหรือว่าเรามีกุ้ย
ครับเดี๋ยวจะไปถ่ายดูบรรยากาศบ้านของอาจารย์ครูน้อย
ตามสบายค่ะ
กับ คำใบนะครับ ที่ตอนรับพวกเราได้มาสปปลาวกัน เรามากันตั้งแต่วันที่ออกเดินทางจากบ้าน วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็มาค้างคืนที่อุบล แล้วก็ ยี่สิบหก เราก็เดินทางเข้ามานี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ยี่สิบ พรุ่งนี้ก็ จะเดินทางกลับนะครับ แต่ว่าก่อนกลับเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรช็อปแล้วก็ไปเที่ยวทิ้งท้ายกันนะครับ บ้านเห็นบอกว่าบ้านหลังนี้ปลูกมาเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ ก็เจ้าของบอกว่าทำบางส่วนทำเองแล้วก็บางส่วนก็จ้างช่างนะฮะนี่ก็คือบรรยากาศที่สปปลาวนะครับ บ้านครูน้อยก็อยู่ตรงปากทางนี่ครับ ด้านหน้านี่ เห็นถนนก็รถกำลังจะปรับปรุงถนนนะครับ นี่ครับบ้านที่เรามาอยู่ก็ใหญ่โตพอสมควรนะครับ แน่นหนาเห็นเจ้าของบอกว่าสร้างโดยอิฐมอญนะฮะเสร็จแล้วก็คงจะสวยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะเดี๋ยวขอดูมุมนี้ก่อนนะครับก็คือเมื่อนั้นเราเข้ามาวันแรก เจ้าของบอกว่ารายงานว่าลาดยางลาดยางหมดซอยเข้าบ้านหนูลาดยางหมดก็คือเขาลาดที่อื่นหมดแล้วมาที่นี่หมดพอดี <laughs> ก็เลยยังเป็นถนนดินอยู่ ถนนลูกรังปนดินนะครับก็ให้ดูบรรยากาศบ้านครูน้อยครูคำใบนะครับแกไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รู้จักกับดรสุภลักษณ์นะครับคุณประสาทก็เปรียบเสมือนเป็นแม่บุญธรรมนะครับ
ไปรอบๆบ้าน
ยูทูบเบอร์
รถ
ไปดู
ยูทูบเบอร์
ดูแพะบ้างมาดูแพะเห็นแพะหรือยัง
ฮะ อะไรนะอ๋อเดี๋ยวจะไปดูแพะนี่
อย่าเที่ยวไปหยิบที่แพะกินกันเลย
สนุกสนาน เออเฮ้ยอย่าพูดเลย
แพะวิ่งนะแพะวิ่งอ่ะ
แพะวิ่งเลยนะที่นี่ก็เฮ้ยเนี่ยแพะเนี่ยเฮ้ยเป็นไงเจ้าสบายดีบ่สบายดีบ่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหลังบ้านนะครับก็แม่ครัวมาทำอาหารกันเมื่อเช้าตรงนี้นะครับเพราะว่าบ้านด้านบนนี้ยังไม่เสร็จเจ้าของทำไม่สูงเลยครับน่าจะเกือบเกือบเกือบสองเมตรนะครับเห็นเจ้าของบอกว่าต่อไปต้องถมดินเพิ่มนี่ครับก็เมื่อวานเห็นเจ้าของทำไก่ให้กินนี่ฮะที่เลี้ยงมีไก่มีเป็ดมีแพะนะครับโอ้โหนี่เบียร์ลาวเขยลาวนะครับคนไทยเราเรียกเขยลาวก็คือเบียร์ลาวอาหารเต็มนี่ด้านหลังบ้านด้านหลังบ้านนะครับเขาจะมีโรงเลี้ยงแพะเลี้ยงแพะนะครับนี่สงสัยเตรียมไว้ตั้งถังประปาแม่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 โอ้โหหลายตัวเหมือนกันนี่แม่แม่ยังไงบ้างครับครับอืมแบะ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 นี่นี่ให้แม่แม่ ก็เดินชมไหนๆเรามาแล้วนะครับ ก็ไว้เป็นที่ระลึกเดี๋ยว ถ้าเกิดบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้เจ้าของถ่ายส่งมาให้ดูนะครับ นี่ใช้รถคลุก นี่ทะเบียนจำปาสัก นี่ทะเบียนนี่อะไรจออะไรเนี่ย จอบอนะครับบางทีก็ดูยากนะครับภาษาเขา เพราะว่าภาษาเขาอักขระอักษรเขามีแค่ยี่ยี่สิบเจ็ดตัวแค่นั้นนะฮะไม่เหมือนของเราของเราสี่สี่ตัวครับก็ เดี๋ยวให้เจ้าของ bye bye ก่อนจะจบคลิปอ้าวมีอะไรมีอะไรจะพูดไหมเจ้าของ โอกาสหน้าจะ
โอกาสหน้าเชิญเชิญใหม่
เชิญใหม่นะ เอาแล้วจะไปเมืองไทยไหมเนี่ย มีโอกาสจะไปไหมต่อด็อกเตอร์
ไปไปค่ะ
ต่อด็อกเตอร์
แต่ขอทำครัวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมาครั้งหน้าจะได้สบาย
ได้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 เดี๋ยวไปฉลองด็อกเตอร์ที่นี่กันแล้วกันนะ
เดี๋ยวพาไปแอวทะเลไทย
เออ
วางช็อตเรื่องอะไรมันวะ
เออ ไปเที่ยวหน้าไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า ครับก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ที่สปปลาว
ไปไทยรอบหน้าพาไปทะเลหน่อยนะเขายังไม่เคยไปทะเลไทย
นี่จะพาไปเที่ยวทะเลเลย
จะไปไหน
ไปไหนพัทยาหรือใต้เขาจะไป
เอออันดามันนี่
ไหน
โอ้
ว่าง
ไม่กี่วันมันนี่เองอะสิ